โรงพยาบาลพระปกเกล้านะคะ จัดกิจกรรมและนิทรรศการสัปดาห์วันไตโลก และสัปดาห์ลดการกินเค็ม สิบถึงสิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ ช่วงเช้าวันนี้บริเวณอาคารสุขภาพชั้นล่างโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรี นายแพทย์จรัญบุญยฤทธิการ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรี เป็นประธานการจัดกิจกรรม สัปดาห์วันไตโลกและสัปดาห์ลดการกินเค็ม ซึ่งกิจกรรมภายในงานวันนี้ได้มีการสาธิตการทำอาหารเพื่อสุขภาพ โดยทีมเครือข่ายครัวสุขภาพจุฬาเพื่อให้ผู้ร่วมงานได้ชิมฟรีตลอดทั้งงาน มีการออกร้านจำหน่ายผักผลไม้ อาหารปลอดสารพิษ และอาหารออร์แกนิก โดยกลุ่มเกษตรอินทรีย์ ปลูกเปลี่ยนโลก ที่ได้รับการรับรองจากสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดจันทบุรี มีการให้ความรู้และคำแนะนำเกี่ยวกับการบริโภคอาหารที่ถูกสุขอนามัย และไม่เสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็ง การจัดนิทรรศการและอาหารเพื่อสุขภาพ กิจกรรมการให้ความรู้เกี่ยวกับโรคไต กิจกรรมการตรวจสุขภาพ วัดความดัน ชั่งน้ำหนัก วัดรอบเอว และแจกของที่ระลึกตลอดทั้งงาน สำหรับคอนเซปต์การจัดงานในครั้งนี้คือ ลดเสี่ยง เลี่ยงเค็ม ลดเกลือ เพิ่มผัก ลดหวาน มันเค็ม เติมผักและผลไม้ กิจกรรมในวันนี้ตลอดทั้งวันมีผู้เข้าร่วมงานให้ความสนใจเป็นอย่างมาก สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบถึงสิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ
ครับที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็เป็นสถานที่ที่อยู่บริเวณอาคารสุขภาพนะครับของโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรี คือสืบเนื่องจากว่าในช่วงสัปดาห์นี้นะครับก็คือตั้งแต่วันที่สิบถึงวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นสัปดาห์ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งครับต่อชีวิตของผู้คน นั่นก็คือเรื่องของการรณรงค์ ให้ลดกินเค็มนะครับ กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นสัปดาห์วันไตโลก ซึ่งถือว่ามีความสำคัญอย่างมากนะครับเนื่องจากว่าวิถีชีวิต ของพวกเราเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยนะครับก็จะมีการบริโภคอาหารที่เค็มนะครับหรือว่าการใส่เกลืออะไรต่างๆเนี่ยเยอะเลยแทรกเข้ามาในอาหารเนี่ยในชีวิตประจำวันของเราไม่ว่าเราจะไปซื้อกับข้าวที่ตลาดก็ดี หรือเราไปตามร้านอาหารต่างๆนะครับตลอดจนเรามาทำอาหารการกินที่เราปรุงเองที่อยู่ตามบ้านเรือนเนี่ยเราจะพบว่า จะมีการใช้น้ำปลาหรือใช้เกลืออะไรต่างๆเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับ เพราะฉะนั้นทางโรงพยาบาลพระปกเกล้าในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยก็ขอเชิญชวน พี่น้องประชาชนนะครับทุกครัวเรือน ทุกผู้นามนะครับ ได้โปรดช่วยกันลดเค็ม ในการรับประทานทั้งนี้เนื่องจากว่ามีโรคภัยไข้เจ็บที่สำคัญมากๆนะครับที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าหรือในคนไทยทั่วประเทศในช่วงเวลานี้เนี่ยก็จะมีตั้งแต่เรื่องของเบาหวานความดันโลหิตสูง ซึ่งโดยปกติคนที่เป็นความดันโลหิตสูงเนี่ยคุณหมอก็จะแนะนำว่าให้ลดเค็มลดเค็มแต่โดยปกติก็มักจะลดกันไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นมีความจำเป็นเหลือเกินนะครับในการที่เราจะต้องลดความเค็มลงไปเพราะว่าโรคความดันโลหิตสูงนั้นเนี่ยก็ฆ่าชีวิตผู้คนเยอะมากนะครับในแต่ละปี มีปัญหาเรื่องของโรคหัวใจโรคเส้นเลือด โรคหัวใจอะไรต่างๆเนี่ยนะครับที่ทำให้เกิดเป็นปัญหาทางด้านสุขภาพ ปีหนึ่งเนี่ยโรงพยาบาลพระปกเกล้าเนี่ย ต้องรับผู้ป่วยนะครับที่มีปัญหาโรคไตร่วมด้วยเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับตอนนี้เรามีเครื่องอยู่สิบกว่าเครื่องก็คิวยาวเหยียดเลยเพราะว่าเป็นไตวายซึ่งส่วนหนึ่งก็มาจากสภาวะที่เราบริโภคอาหารที่เค็มนะครับควบคู่ไปกับปัญหาที่จะทำให้ไตเราเนี่ยเสื่อมตัวลงนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงสัปดาห์นี้เราก็จะมีการ รณรงค์กัน ที่เห็นข้างหลังผมเนี่ยก็จะเป็นผักปลอดสารพิษนะครับตอนนี้ก็รณรงค์ให้ให้ทานผักปลอดสารพิษก็เอา ผักเหล่าต่างๆเหล่านี้นะครับไปปรุงแต่ว่าก็ไม่ต้องไปใส่อะไรให้มันเค็มมากนะครับเพื่อสุขภาพ เรามีการให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนมีการจัดบูธแล้วก็มีการสาธิตการทำอาหารนะครับซึ่งในวันนี้ก็จะเห็นว่ามีดอกไม้หลายประเภทเลยนะฮะที่สามารถนำมา นำมาทำเป็นอาหารได้นะครับเอามาใส่เป็นไส้แซนด์วิชได้นะครับเห็นแล้วก็ยังรู้สึกตื่นเต้นอยู่เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นก็ ฝากพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับได้ดูแลสุขภาพของตนเอง ด้วยการ ระลึกถึงอาหารที่เรากินนะครับว่า ต้องไม่เค็มครับ ไม่หวานไม่มันนะฮะเพื่อดูแลสุขภาพให้แข็งแรงสมบูรณ์ต่อไปครับ